นะเพราะว่า คุณต้องให้เกียรติคนที่มาดูคุณด้วยนะ ถ้าเขามาดูคุณ นะแล้วเขาตกใจเนี่ยเหมือนเห็นผีเนี่ย ต้องขอโทษเขาด้วยนะ ที่วันนี้เราดูแลตัวเองไม่ดีพอแล้วคุณอยากจะพูดคำนี้กับฐานแฟนคุณไหม คุณอยากจะพูดคำนี้กับลูกค้าคุณหรือเปล่า คุณไม่มีเวลาที่จะไปนั่งพูดหรอก เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะเขาเขี่ยคุณทิ้งเรียบร้อย ง่ายไหม ออนไลน์นี่คือแบบนี้ ออนไลน์นี่คือง่ายมาก ไม่ชอบอะไรเขี่ยทิ้งปัดทิ้งปัดทิ้งปัดทิ้ง เรื่องอะไรจะต้องมาทนเรื่องอะไรจะต้องมาแบบ ใส่ใจอะไรด้วยไม่ใส่ใจ ฉันไม่ชอบ ปัดทิ้งแค่นั้นจบเลย นะเพราะว่าสายตาของลูกค้าสายตาของคนที่จะเป็น ฐานแฟนคุณในอนาคต เขาก็มองจาก สิ่งนี้เป็นอันดับแรกนะ